สวัสดีค่ะ การลักพาตัวถือเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นบ่อยในต่างประเทศเหมือนกันนะคะ โดยผู้กระทำก็มีวัตถุประสงค์แตกต่างกันไป ตามสถิติแล้วยิ่งปล่อยเวลาให้นานเท่าไหร่ โอกาสตามหาเหยื่อเจอก็ยิ่งน้อยลงเท่านั้น แต่เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงในปี 2003 มีผู้ที่พยายามทำเหมือนว่าตนเองถูกลักพาตัว เธอทำอะไรยังไงไปฟังกันค่ะ ดาเฮเทอริงตัน อายุ 39 ปี ทำงานเป็นเทศมนตรี ในสภาเมืองเลดบริดจ์ ประเทศแคนาดา ดูเหมือนว่าเธอวางแผนจะเป็นนักการเมืองที่ยิ่งใหญ่ในอนาคต ส่วนสามีของเธอ เดวิด เฮเทอริงตัน มีอาชีพเป็นนักดับเพลิง พวกเขามีลูกทั้งหมด 3 คน แต่ละคนก็ไปมีครอบครัวกันหมดแล้ว และดูมีความสุขดี ชีวิตของดาเฮเทอริงตัน ดูเหมือนจะ perfect ทั้งหน้าที่การงาน ครอบครัว และลูกๆก็ได้ดีกันหมด จนกระทั่งในฤดูใบไม้ผลิปี 2003 ช่วงปลายเดือนเมษายน เป็นจุดเริ่มต้นของความวุ่นวายในชีวิตของดา นำไปสู่เหตุการณ์ที่น่าแปลกประหลาดและน่าตื่นเต้น เมื่อดาและทีมงานของเธอ วางแผนที่จะเดินทางข้ามพรมแดนไปยังเมืองเกรทฟอลส์ รัฐมอนทานา ประเทศสหรัฐอเมริกา เพื่อไปปฏิบัติงานและหารือกับเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นถึงเรื่องต่างๆ ประมาณ 2-3 วัน ดาเดินทางโดยรถเช่าจากเลดบริดจ์ไปยังเกรทฟอลส์ใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมง โดยเดินทางไปถึงในวันพฤหัสที่ 1 พฤษภาคม ปี 2003 เมื่อประชุมอะไรกันเสร็จแล้ว เพื่อนร่วมงานของดาก็ได้เดินทางกลับไปก่อน แต่ดามีแผนที่จะประชุมต่อและชมพิพิธภัณฑ์ของเมืองในเช้าวันรุ่งขึ้น เช้าวันถัดมาเวลา 10 โมง ดาส่งข้อความบอกเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ขอยกเลิกการประชุม และยกเลิกแผนการเดินทางไปยังที่ต่างๆทั้งหมด พร้อมโทรบอกสามีว่าจะกลับบ้านช้านะไม่ต้องห่วง และก็ไม่ได้ไปดูการแสดงเปียโนของลูกสาวด้วย อ้าว เธอยกเลิกงานของเธอแล้วเธอทำอะไร ปรากฏว่าเช้าวันนั้นนะคะ เธอไปที่ร้านรับจำนำเพื่อซื้อจักรยานมือสอง แล้วบอกคนรอบข้างว่า เธออยากขี่จักรยานชมเมืองที่ทอดยาวไปตามริมฝั่งแม่น้ำมิสซูรี และตอนเธอไปขี่จักรยานเธอซื้อของฝากให้กับลูกๆด้วย ทุกอย่างดูปกติมาก และเธอยังบอกคนอื่นอีกว่า เธอมีแผนที่จะกลับบ้านของเธอที่เลดบริดจ์เย็นนี้ พอตกดึกสามีของเธอก็รอแล้วรอเล่า เธอก็ยังไม่ถึงบ้านสักที ติดต่อก็ไม่ได้ หลังเที่ยงคืนเดวิดจึงตัดสินใจแจ้งความคนหาย เมื่อเจ้าหน้าที่เริ่มตามหาเธอ รถเช่าของเธอที่เธอจะใช้ขับกลับบ้าน ก็ถูกพบที่ลานจอดรถของศูนย์ราชการ พอตำรวจตรวจสอบภายในรถ ก็พบถุงช้อปปิ้ง เสื้อผ้า กระเป๋า เงิน และกุญแจ จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ประกาศว่าดาหายตัว และการหายตัวของดาเป็นที่น่าสงสัยอย่างมาก จึงระดมกำลังตามหาทั้งเฮลิคอปเตอร์และเรือตระเวนตามชายฝั่งแม่น้ำมิสซูรี ทุกคนหวังว่าจะตามหาดาเจอในสภาพที่ยังมีชีวิตอยู่ แต่ก็ไม่มีวี่แวว วันที่ 6 พฤษภาคมในปีเดียวกัน เวลา 4 ทุ่มครึ่ง ตำรวจในลาสเวกัสได้รับแจ้งว่าเจอหญิงสาวพฤติกรรมดูเลิ่กลั่กน่าสงสัยที่โรงแรมแห่งหนึ่ง เมื่อตำรวจไปตรวจสอบก็พบว่าผู้หญิงคนนั้นคือดาเฮเทอริงตัน คนที่หายตัวไปในเกรทฟอลส์ห่างจากลาสเวกัสเป็นพันไมล์ ดาให้การกับตำรวจว่า เธอถูกลักพาตัว วางยาและทำร้ายร่างกาย แต่จำเหตุการณ์ไม่ค่อยได้แล้ว และต้องการจะแจ้งตำรวจอยู่เหมือนกัน เมื่อได้ยินแบบนี้ตำรวจจึงต้องการที่จะพาเธอไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล เพื่อที่จะได้มีหลักฐานในการดำเนินคดีมากขึ้น แต่เธอก็ไม่ค่อยจะให้ความร่วมมือทำให้หมอไม่สามารถตรวจร่างกายเธอได้อย่างครบถ้วน อย่างไรก็ตามผลการตรวจร่างกายในภาพรวมยืนยันว่าร่างกายเธอค่อนข้างปกติ พฤติกรรมลึกลับของดายังคงดำเนินต่อเมื่อเธอบินออกจากลาสเวกัสกลับไปยังเกรทฟอลส์ ในวันที่ 8 พฤษภาคม สื่อมวลชนได้ออกข่าวว่า ดาถูกตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาว่าให้การเท็จ เพราะเมื่อเธอกลับมาถึงเกรทฟอลส์ตำรวจที่เกรทฟอลส์ซึ่งได้รับการประสานข้อมูลจากตำรวจในลาสเวกัสมาแล้วดำเนินการสัมภาษณ์ดาอย่างละเอียดว่าเกิดอะไรขึ้น ใครลักพาตัวเธอหรอ ดาได้เล่าเรื่องต่างๆให้ฟัง และเรื่องราวก็เริ่มสับสนและย้อนแย้งกันเอง จนในที่สุดเธอก็สารภาพกับตำรวจว่า เรื่องราวที่เธอบอกว่าขี่จักรยานอยู่ดีๆก็ถูกลักพาตัวนั้น ทั้งหมดเป็นเรื่องโกหก อย่างไรก็ตามระหว่างที่เธอขี่จักรยานชมเมืองอยู่ เธอได้เจอกับผู้ชายคนหนึ่งและยอมร่วมเดินทางไปกับเขา ระหว่างที่อยู่กับผู้ชายคนนี้ เธอถูกทำร้ายจริงๆ ตำรวจฟังแล้วก็ไม่ได้เชื่อสักเท่าไหร่นะคะ ตรงกันข้าม พวกเขากำลังสงสัยว่า ดาแอบมีความสัมพันธ์กับใครที่ไม่ใช่สามีหรือเปล่า การตอบคำถามของดาแต่ละครั้ง ดูเหมือนกับว่าเธอตอบไปไม่คิดอะไร เรื่องราวของเธอถูกพาดหัวข่าวหนังสือพิมพ์ ทั้งในเลดบริดจ์แคนาดา และเกรทฟอลส์สาธารณชนที่รับรู้ข่าวของเธอ ก็ดูเหมือนว่าจะเอียงๆมาทางตำรวจมากกว่า โดยเฉพาะอย่างยิ่ง วันที่ตำรวจเกรทฟอลส์ประกาศว่า ค่าใช้จ่ายในการตามหาตัวดา มีราคาถึง 15,000 เหรียญ เมื่อเกิดเรื่องเกิดราวขึ้นมาแล้วเนี่ย สุดท้ายคนสำคัญที่ช่วยสนับสนุนดาก็คือเดวิดสามีของเธอ เขาเชื่อว่าสาเหตุที่เป็นไปได้ข้อแรก ๆ เลยที่ทำให้เธอหายตัวไป เป็นเพราะเธอเครียดกับงาน และเชื่อว่าระหว่างที่เธอหายตัวไป มีอะไรบางอย่างที่ไม่ดีเกิดขึ้นกับเธอจริง ๆ เขายังเห็นรอยฟกช้ำดำเขียวอยู่เลย เอ๊สรุปว่ายังไงดี คือไม่ได้ถูกลักพาตัว แต่มีปัญหาสุขภาพจิตแทนหรอ ตำรวจพักการเอาผิดดาไว้ก่อน และให้โอกาสเธอในการพิสูจน์ว่า เธอมีปัญหาทางจิตเวชจริง ๆ และจะหาทางรักษา เมื่อปัญหาเริ่มคลี่คลายลง เธอก็กลับมายังบ้านของเธอที่เลดบริดจ์แต่เมื่อมาถึงก็ต้องเจอปัญหาใหม่ถาโถมเข้ามา หลายๆ คนกดดันให้เธอลาออกจากตำแหน่งเทศมนตรี แต่เธอปฏิเสธค่ะ และต้องการจะอยู่ในตำแหน่งนี้ต่อไป ในวันที่ 10 มิถุนายน ปี 2003 ตำรวจที่เลดบริดจ์ก็ได้ตั้งข้อหาเธออีกครั้ง ประเด็นที่เธอเคยโกหกว่ามีคนสะกดรอยตาม ซึ่งเธอได้ไปแจ้งตำรวจเอาไว้1เดือนก่อนที่จะเกิดเหตุลักพาตัววุ่นวายในเกรทฟอลส์อีก ข้อมูลที่เธอบอกตำรวจตอนนั้นก็คือ มีชายนิรนามส่งข้อความมากวนใจเธอมากมาย โดยเป็นข้อความลักษณะที่ชมเชยร่างกายของเธอ และยังส่งจดหมายมาทางประตูหลังบ้านเธอด้วย คืนก่อนที่เธอจะไปทริปที่เกรทฟอลส์ตำรวจขอให้เธอมาเข้าเครื่องจับเท็จ ว่าที่เธอไปแจ้งความมาจริงหรือเปล่า และขอโน้ตบุ๊กของเธอมาตรวจสอบ แต่เธอไม่พอใจและเหมือนจะไม่ได้ทำตาม หลังจากนั้นดาก็ได้มีโอกาสสื่อสารเรื่องราวต่างๆต่อสาธารณชน เธอบอกว่าเธอไม่มีปัญหาทางจิตเวชใดๆ และที่ให้การต่างๆกับตำรวจไปเป็นการถูกบังคับ เรื่องราวต่างๆของเธอที่ออกตามสื่อนั้นก็ไม่เป็นความจริงเลย ต่อมาช่วงต้นปี 2004 รายละเอียดที่ตำรวจสืบสวนเธอทั้งหมดได้ถูกเผยแพร่ต่อสาธารณชน รายละเอียดนั้นมีอยู่ว่า หลังจากที่เธอไปแจ้งความกับตำรวจเรื่องที่เธอถูกสะกดรอยตามครั้งแรก ตำรวจได้แอบติดตามเธออยู่เป็นเดือน และได้ติดกล้องไว้แถวๆบ้านเธอหรือที่ที่เธอไปประจำอีกด้วย เผื่อว่าจะจับชายนิรนามที่มันสะกดรอยตามได้ เอาจริงๆ คือตำรวจต้องการจะปกป้องดานั่นแหละ แต่เรื่องนี้ดาไม่รู้นะคะ ทันทีที่เธอรู้ว่าเจ้าหน้าที่ได้มาติดกล้องเอาไว้ สิ่งที่เธอเคยให้การไว้ว่าได้รับจดหมายจากชายนิรนามที่ประตูหลังบ้าน เธอก็เปลี่ยนเรื่องราวทันทีว่า อ๋อ จดหมายฉบับนั้น จริงๆ ชายนิรนามมาวางไว้ที่หน้ารถเธอ เธอจำผิด นอกจากนี้ยังมีคนเห็นเธอที่ห้องสมุด โดยเธอกำลังอ่านหนังสือเกี่ยวกับการถูกสะกดรอยตาม สุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็สังเกตว่า ข้อความในหนังสือเล่มที่ดาอ่าน ไปปรากฏเป็นข้อความบนจดหมาย ที่ดาบอกตำรวจว่าชายนิรนามส่งมาให้ เหมือนก๊อปกันมาเลยทีเดียว เมื่อเวลาล่วงเลยไป หลักฐานสุดท้ายที่สำคัญที่สุดที่จะมัดตัวเธอ กลับมาจากสามีของเธอเอง เดวิด เดวิดเล่าให้ตำรวจฟังว่า เขาไม่แน่ใจอีกแล้วว่าสิ่งที่ดาพูดนั้นเป็นความจริง และสงสัยว่าดาได้นอกใจเขา อีกทั้งดายังมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปหลายอย่าง เช่นการซื้อชุดชั้นในแบบใหม่ๆ นอกจากนี้ เดวิดยังมอบแผ่นดิสก์ของดาที่มีข้อมูลต่างๆจากคอมพิวเตอร์ที่บ้าน ให้ตำรวจตรวจสอบ ตำรวจก็เจอว่าไฟล์จดหมายในแผ่นดิสก์3ไฟล์ คล้ายกับจดหมายที่ดาอ้างว่าได้รับจากชายนิรนามด้วย เมื่อหลักฐานเหล่านี้ถูกเปิดเผย ทีมงานของดาเองก็ปกป้องดา และบอกว่า รู้ได้ยังไงว่าหลักฐานเหล่านี้เป็นของดาและดาเป็นคนเขียนเอง การที่จดหมายมาจากคอมพิวเตอร์ของดา ก็อาจจะเป็นการพิมพ์โดยเดวิดสามีของเธอก็ได้ เพราะเดวิดอิจฉาในหน้าที่การงานของดามาตลอด เพราะอาชีพของเธอก้าวหน้ากว่าสามี ในวันที่ 29 มิถุนายน ปี 2004 ผลการตัดสินคดีก็ออกมาแล้วนะคะ ดาโดนแจ้งข้อหาก่อความเดือดร้อนต่อสาธารณะ ด้วยหลักฐานต่างๆที่แน่นหนา และก่อนที่ดาจะถูกปลดจากตำแหน่งหน้าที่การงานตามขั้นตอน เธอชิงลาออกก่อนเลยในเดือนสิงหาคมปี 2004 และเธอยังยืนยันที่จะล้างข้อกล่าวหานี้ให้ได้ ในวันที่ 10 กันยายน เธอได้รับโทษจำคุก 20 เดือน และทำประโยชน์ต่อสาธารณะ 100 ชั่วโมง ต่อมาเธออุทธรณ์ชนะในเดือนพฤศจิกายนปี 2005 โทษจำคุกลดลงจาก 20 เดือนเป็น 1 ปี และหลังจากนั้น 1 เดือนเธอก็ได้รับอิสระ เพราะอยู่ในเรือนจำครบ 1 ปีพอดีแล้ว หลายๆ คนก็วิจารณ์นะคะว่าโทษเธอเบาจัง หลังจากออกจากเรือนจำดาและเดวิดก็ถูกประกาศให้ล้มละลาย น่าจะเป็นเพราะเธอใช้เงินในการสู้คดีจำนวนมาก เรื่องราวก็จบเพียงเท่านี้นะคะ โดยที่ไม่มีข้อมูลชัดๆ ว่าอะไรเป็นแรงจูงใจให้เธอทำแบบนี้ ส่วนเรื่องความสัมพันธ์กับชายอื่นก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า สุดท้ายอย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจป้าส้ม จะได้มีคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ